มองลิบลิ่วแถวทิวพนา ใกล้คำยำสนธยา กลุ่มชาวนาก็เลิกจากงาน คุณพ่อเดินหน้า ต่อมาก็เป็นแม่ท่าน ท้ายสุดนั่นคือแฟนฉัน เมื่อก่อนนั้นรักปานจะกลืน โอ้โหครับพี่น้อง ได้ feel ครับได้ feel บรรยากาศ หอมข้าวหอมมะลิออกรวงนะครับ หอมดอกข้าวหอมมะลิ หอมมากๆครับ ชื่นอกชื่นใจกันเลยทีเดียว ทุ่งนาแดนนี้นะครับ สมัยอดีตนะเคยวิ่งปักเบ็ดอยู่ นี่ครับพี่น้อง อืม สุดยอดมากครับ บรรยากาศท้องทุ่งนา ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมาย เหลือเพียงกลิ่นโคลนสาบควาย เห็นซากคันไทยแล้วเศร้า เห็นนาที่ล้างนั้นมีแต่ฟางแทนรวงข้าว เห็นเขียวที่เกี่ยวเหน็บที่เสา เล่นเอาใจเราสะท้อน ครับเก็บบรรยากาศนะครับ ทุ่งนาป่าเขาที่ซันดาฟาร์มมาฝากพี่น้องยามเย็นนะครับ <laughs> มายืนมุมนี้เป็นมุมที่ทุ่งนาที่เคยเล่าให้ฟังว่าเคยปักเบ็ดวิ่งปักเบ็ดสมัยเป็นเด็กน้อยนะครับเป็นมุมอีกมุมหนึ่งที่สามารถมองเห็นคอกควายของซันดาฟาร์มได้อย่างชัดเจนพี่น้องครับ เอามาฝากกันนะครับ นาแปลงนี้จะไม่ให้ปลาชุมเหมือนที่ผมเล่าให้พี่น้องฟังได้อย่างไรครับ พี่น้องดูนะ อันนี้เป็นน้ำที่ไหลมาจากคลองชลประทานนะครับ แล้วก็พี่ชายเขาก็ปั่นนะครับปั่นน้ำเข้านาเขานี่ครับ นี่เห็นไหมน้ำไหล ปลามันก็ไปได้ทั่วนะครับ ปลามันก็มาจากแหล่งน้ำธรรมชาติใหญ่ๆ เป็นคลองห้วยหนองคลองบึงก็มาก็มารวมกันอยู่แถวนี้นะแต่นานี้เป็นนาหว่านนะพี่น้องนาหว่านมันก็จะปลามันก็จะไม่ค่อยอยู่ ถ้าเป็นนาดำนี่นะโอ้เหมือนสมัยที่ผมตอนผมเป็นเด็กๆนะครับ มันจะปลาจะชุมมากและจะเยอะมากในเส้นนี้นะครับ อันนี้เอาบรรยากาศยามเย็นที่ซันดาฟาร์มมาให้ดูนะครับ เก็บบรรยากาศป่าเขาทุ่งนาป่าเขามาให้พี่น้องดูกันมุมนี้ก็จะเห็นซันดาฟาร์มคอกควายซันดาฟาร์มชัดเจนครับพี่น้อง